สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องปล้องปลายเบิดสุขุสุคนเด้อเบิดสุบ้องสุบอน พอๆกับซ่องข้าวแม่พาแซ่บพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ก็สอบข้าว เพิ่งมาแต่บ้าน เพิ่งมาแต่บ้านโนนหังเนาะ เมื่อเห็ดอยู่เห็ดกินเป็นเคยเขาพี่น้องเอ้ยในเมื่อเห็ดกิน ขัวซีนขัวไข่เนาะ แล้วก็ ซื้ออันนี้มานำ เสื้อเห็ดพี่น้องเอ้ย เสื้อเห็ด เสื้อเห็ดเขาหยาดเรียบร้อยแล้ว เนาะเขาหยาดแล้วแต่ว่า เสื้อยังเดินบ่เต็ม ถ้าเสื้อเดินเต็มนี่มันสีขาวเบิดเลยขาวทั้งถุงเนาะอันนี้เสื้อยังเดินบ่เต็มยังบางอยู่ ต้อง รอเวลาอีกสักพักหนึ่ง เฟืองพี่น้องเอ้ยเขาใส่เฟืองเนาะ ใส่เฟือง ตัวเห็ดบ่เป็นดอก เอาเห็ดเสื้อเองบ่เป็นเนาะต้องไปซื้อเขามา ซื้อมาเพาะเองนะเนาะ ซื้อที่เขาเห็ดไว้มาเพาะ <coughs> หวัง หวังไว้ อะไรก็ไว้อยู่ไว้กินในครอบครัวแล้วก็ตามมันได้หลายก็ขายพี่น้องเอ้ยขายนำเนาะ แต่ก็ซื้อมาหลายขนาดนี้ก็หวังว่าสิขายนำหั่นล่ะ หวังว่าสิได้ขายนำได้ <coughs> ลงทุนไปขนาดนี้นะหวังว่าสิได้ขายนำ เนาะขออนุญาตตัดภาพไปที่กล้องหลังเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นี่ข้าวสารเฮา เนาะมันเบิดกินแล้วก็ สีเมื่อสีมากิน หมดสะบัดขึ้นกระดอกกระเดี่ยแท้หมดในโฮงสีน่ะ นี่เด้ สิขนลงบาทนี่ ขนลงผู้เดียวเลยพอสาวไลเพิ่นยากลูกน้อยเนาะเพิ่นเอาลูกอยู่ ทั้งเบิดนี่สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ ยี่สิบถุง หรือว่ายี่สิบก้อน สี่ร้อยยี่สิบก้อน ก้อนละหกบาทพี่น้องเอ้ยเงินบาทก็หกบาทเนาะ เงินกีบก็ สองพัน กีบเงินบาทหกบาทเด้อตามนั้นละเนาะเงินกีบลาว หกพัน กีบ บวกเอาพี่น้องเอ้ย ตกเท่าใด เนาะอันนี้ต้นมะนาว มะนาวตอนคือกัน สาไลก็จะมาปลูก จ่อดอกเลยจ่อดอกจ่อมากเลยโพดโพ ต้นน้อยๆก็ดีเพราะว่าเป็นมะนาวตอนเนาะ หวังว่า สิหารายได้พี่น้องเอ้ย จากการขายเห็ดเพาะเห็ดขายเนาะสิเป็นจังไดแหละ สิประสบความสำเร็จอยู่บ่สิสมหวังอยู่บ่หรือสิผิดหวัง ก็ถ้าลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย คนเฮามันก็ต้อง คันบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะ เฮ็ดหยังมันก็ต้องเสี่ยงไปหั่นล่ะ คือกันกับเฮาซื้อเลขหั่นแหละเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกคือกันเฮาเสี่ยงเบิ่ง ถ้าดวงดีก็ถูกถ้าดวงบ่ดีก็ ถูกแม่คือเก่าเนาะ อันนี้คือกัน ถ้าดวงดีมันก็สิออกมางอกมางาม ก็สิได้ขายเนาะ ซื้อมาแต่บ้านนั่นโนนหั่งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านโนนหั่งบ้านเหล่าสุริยะพุ่นแหละเอามาไกล เสื้อเห็ดนี่ก็ดี แถวนี้บ่มี เนาะเฮาสิได้คนลงละบาดนี่ สิคนลงว่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยคนลงสรุปเข็น เป็นจังได๋ สี่ร้อยก้อนเพื่อสิเบิด มีอยากจะพา สิได้เถื่อจักก้อนเนาะเบิ่ง สองสี่หกแปด สิบ สองสี่หกสิบแปด เก้า เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ เอาสามสิบก็พอ เอาสามสิบพออย่ามันเหี่ย ทำมืดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้บ่เห็นหุ่งเด้อบาดนี่ ไม่เห็นหุ่งเลย เป็นบ้าเนาะ คือมีน้ำย้อยลงมาบ้าง สู้สู้ สู้สู้ สิเบิดอยู่บ่นี่สิว่างเบิดอยู่บ่นี่ สิบ่เอ็ดบึ้มลงสิบ่ มากิ้งกระลุมกระลุมแท้ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เก็บภาพไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ยังบ่แล้วดอกมื้อนี้นะ <coughs> หน้าสะบัดมันแท้นี่ เมื่อยพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิค้นน่ะมันแล้วบ่แล้วดอกมื้อนี้ จบก่อน มื้อจังสิค้นต่อมื้อนี้เบรกไว้ส่ำนี้ก่อน เนาะ หาก็ค้นได้สามสิบก้อน ในใจเราก็คิดได้ว่า อ่าสิพอเฮ็ดขายเนาะ มีเห็ดแล้วก็สิขึ้นป้ายอยู่หน้าหน้าเรือนพู้นแหละประตูทางเข้า สิขึ้นป้ายไว้ว่าที่นี่มีเห็ดขายหั้นนะ ถ้าบ่อยากไปติดต่อแม่ค้ามาเอาเองก็ดีเนาะ สิประกาศขายแบบนั้น <coughs> ในความคิดแล้วก็หวังไว้พี่น้องเอ้ยเนาะคนเราเฮ็ดหยังมันก็ต้องมีความหวังหั้นแหละ คนมีหวังน่ะมันบ่แม่นคนสิ้นหวังเนาะมันจั่งสิมีกำลังแรงใจ สู้ว่าซั่นซะมันต้องมีหวัง ถ้าคนหมดหวังนี่ คุณไม่รอด คุณไม่รอดแน่ๆถ้าหมดหวัง โอเคพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อช่องทำแม่พาแซ่บ <coughs> จักสิแหละพี่น้องเอ้ย สู้ๆไปเนาะ <coughs> วิธีหาเงิน <coughs> เงินมันบ่ได้มาง่ายๆดอกสำหรับเราอืม แต่สำหรับหลายคนเราก็บ่รู้แต่สำหรับเราบ่ได้มาง่ายๆนอกจากมันสิดวงสิฟลุกอีหลีเนาะ ว่าบ่ง่ายก็ง่ายอยู่บางทีก็เนาะได้มาจาก ความฮักความแพงความเอ็นดูเมตตาของ ญาติผู้ใหญ่เพิ่นหลายผู้หลายคน บ่ได้ประมาทญาติคุณเพิ่นดอกนี่ก็ดี แต่ว่าตัวสิได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงนี่มันบ่ง่ายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่หลายใหญ่ห่างละลาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง <coughs> สำบายดีสำบายดี